สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกอาวิปาฟุกุโอกะพ่ายกับด้านนิกาตะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยนิกาตะนั้นได้หนึ่งประตูจากทางด้านของมิจาม่านะครับนาทีที่สิบเก้าจากการทำเข้าประตูตัวเอง จบเกมคู่นี้ครับอาวิปาฟุกุโอกะพ่ายกับด้านนิกาตะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาครับอุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะด้านนาโกย่าแกมปัสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่สิบเอ็ดจากการทำประตูของโฮเซ่กานเต้ จบเกมคู่นี้นะครับอุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะทางด้านนาโกย่าแกมปัสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเคลีกชูวอนซัมซุงบลูวิงเอาชนะด้านเจจูยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยทางด้านชูวอนนั้นได้หนึ่งประตูครับนาทีที่แปดสิบห้าจากการทำประตูของเดฟบูดุส จบเกมคู่นี้นะครับชูวอนซัมซุงบลูวิงเอาชนะด้านเจจูยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาครับอินชอนยูไนเต็ดเสมอทางด้านกวางจูไปสองประตูต่อสองโดยทางด้านอินชอนนั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของเจอร์โซเฟอร์นันเดสนาทีที่ห้าสิบและนาทีที่หกสิบส่วนทางด้านกวางจูนั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของอัสซานีนาทีที่เจ็ดสิบเก้าและคุณฮีลี่นะครับนาทีที่เก้าสิบสามจบเกมคู่นี้นะครับอินชอนยูไนเต็ดเสมอกวางจูไปสองประตูต่อสองมาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก บี จี ปทุมเสมอประจวบนะครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับการท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะด้านโปลิศเทโรไปสามประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านการท่าเรือนั้นได้สามประตูครับจากบดินทร์ผาลานาทีที่ยี่สิบสองฮามิงตงซูวาลิสนาทีที่สี่สิบเจ็ดและบาลอสเทสดี้นะครับนาทีที่แปดสิบสี่ส่วนทางด้านโปลิศเทโรครับได้หนึ่งประตูครับจากลูกที่จุดโทษของ จุงวูนกันนาทีที่สี่จบเกมคู่นี้นะครับการท่าเรือเอาชนะทางด้านโปลิศเทโรไปสามประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันเวลเฮนเอาชนะด้านคาคูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ยี่สิบสองครับจากการทำประตูของลีไฮยอนจู จบเกมคู่นี้นะครับเวลเฮนเอาชนะด้านคาสคูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาครับไกเซอร์ซาลาเทนเอาชนะด้านเอเวอร์เบิร์กไปสามประตูต่อสองโดยทางด้านไกเซอร์นั้นได้สามประตูครับจากลูกที่จุดโทษคีวินคลาสนาทีที่ยี่สิบเอ็ด เลสนาอาเคอร์นาทีที่หกสิบแปดจีนซิมเมอร์นาทีที่เจ็ดสิบเก้าส่วนทางด้านเวลเอ่อเอเวอร์เบิร์กนะครับได้สองประตูครับจากทางด้านของมูเนียเฟลนาทีที่สี่สิบเจ็ดซาเมลซาฮินนาทีที่หกสิบสองจบเกมคู่นี้นะครับไกเซอร์ซาลเทนเอาชนะด้านเอเวอร์เบิร์กไปสามประตูต่อสอง คู่ถัดมาครับ เป็นผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เฮเลเคิลเอาชนะด้านไนมาเกนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านเฮเลเคิลนั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของเอมิสฮานสันนาทีที่ หกสิบเอ็ด และอาซานโอนฮิมนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ส่วนทางด้านไนมาเกนนั้นได้ หนึ่ง ประตูครับจากทางด้านของโคคิโอกาวะนาทีที่ ยี่สิบสี่ จบเกมคู่นี้นะครับเฮเลเคิลเอาชนะทางด้านของไนมาเกนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เดนฮาร์ดพ่ายกับด้านโรด้าเจซีไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม เอมเมนเสมอวีวีเวนโลไป สอง ประตูต่อ สอง ท็อปออสเอาชนะด้านยอง พี เอส วี ไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เฮลมอสสปอร์ตเอาชนะด้านเดนบอสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ วิลเลียมทเวเอาชนะด้านดอสเดสไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอ็น เอ ซี เบด้าเอาชนะด้านยองอักมาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และเทสตาพ่ายกับด้านคัมบูไป สอง ประตูต่อ สาม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไวเดอร์เบเมนพ่ายกับด้านไบเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ โดย สี่ ประตูในนัดนี้ครับของไบเยิร์นเกิดขึ้นนาทีที่ สี่ จากการประตูของเลรอยซาเน่ นาทีที่ เก้าสิบ ครับจากเลรอยซาเน่ แฮร์รี่เคน นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ และมาติดเกิลนะครับนาทีที่ เก้าสิบสี่ จบเกมคู่นี้นะครับแวเดอร์เบเมนพ่ายกับด้านไบเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของไตโวอโวนิยี่นาทีที่ สาม คิดวูดนาทีที่ แปดสิบเก้า ส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ หนึ่ง ประตูครับจากทางด้านกูตาโวฮามเมอร์นาทีที่ สี่สิบแปด จบเกมคู่นี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษลีดยูไนเต็ดเสมอเวสต์บรอมวิชไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยลีดนั้นได้ หนึ่ง ประตูครับจากทางด้านของลูสเอลิงนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ส่วนทางด้านเวสต์บรอมวิชนั้นได้ หนึ่ง ประตูจากทางด้านของแบดอนโทมัสอาซันเต้นาทีที่ ห้าสิบสอง จบเกมคู่นี้นะครับลีดยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศส เมตเสมอทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ไป สอง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านเมตนั้นได้ สอง ประตูครับจากเช็คซาบาลีนาทีที่ หกสิบห้า และทางด้านของมิคูทาซี่นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนทางด้านมาร์เซย์ได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของเอ็มลองโซโกนาทีที่ สิบสี่ และวิกเตอร์โอลิเวล่านาทีที่ แปดสิบสอง จบเกมคู่นี้นะครับเมตเสมอกับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ไป สอง ประตูต่อ สอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อันดอร่าเอาชนะคาตาเคนาไป สาม ประตูต่อ สอง โดยทางด้านอันดอร่านั้นได้ สาม ประตูครับจากทางด้านของมานูนิโต้นาทีที่ ห้าสิบหก นาทีที่ หกสิบสี่ และนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า จากลูกที่จุดโทษ ส่วนทางด้านคาตาเคนานั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของอันเฟโดออตุนโยนาทีที่ เจ็ดสิบสอง จากลูกที่จุดโทษ และทางด้านของดีคาซี่ ดิคาโซนะครับนาทีที่ เก้าสิบสี่ จบเกมคู่นี้นะครับอันโดราเอาชนะด้านคาตาเคนาไปสามประตูต่อสองคู่ถัดมาครับเรียวซาราโกซาเอาชนะด้านเรียวบายาโดลิดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่สามสิบเอ็ดจากการทำประตูของอเลสฮันโดฟานเชสจบเกมคู่นี้นะครับเรียวซาราโกซาเอาชนะด้านเรียวบายาโดลิดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนมาโยกาพ่ายกับหน้าบิยาริอัลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่หกสิบสองจากการทำประตูของมูเรนูจบเกมคู่นี้นะครับมาโยกาพ่ายกับหน้าบิยาริอัลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับบาเลนเซียเอาชนะด้านลาพามัสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหนึ่งประตูในนัดนี้ครับเกิดขึ้นนาทีที่เจ็ดสิบสี่จากการทำประตูของเปปรูสนาทีที่เจ็ดสิบสี่จากลูกที่จุดโทษจบเกมคู่นี้นะครับบาเลนเซียเอาชนะลาพามัสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ